สวัสดีนะครับ มาดู <laughs> หมากที่ซ้อมกับเพื่อนนะครับ ตั้งเวลาเยอะนะครับ มีเวลาคิดแต้มแปลกๆเยอะเลยนะครับ <laughs> กระดานนี้ผมว่าจะเล่นเป็นอีห้อยนะฮะ ไม่รู้จะห้อยได้นานเท่าไหร่นะครับ มา ก็คือเล่นกับเพื่อนเราไม่ต้องสนว่าคะแนนเท่าไหร่นะ ก็เล่นสนุกสนุกไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมคิดตั้งนานนะ ว่าจะทิ้งร่มแต่มันมันไม่มีตัวเดินนะ ก็เลยเดินแบบนี้มั่วๆเอานะฮะ <laughs> อาจารย์ก็มั่วเหมือนกันเนาะ เห็นแต้มมั่วก็มั่วพอสมควรนะ ผมก็หลบมาตรงนี้นะครับ ก็เข้ากินคนละตัวอาจารย์หลบนะฮะ เอ๊ะเหมือนอาจารย์จะตั้งใจปล่อยให้เสมอหรือเปล่านะแต้มนี้ผมมองไม่ออกนะ โอเค กินคนละ เฮ้ย ได้กำไรนี่หว่า มาดู มาดูกันว่าอาจารย์จะไล่อยู่หมันไหม <laughs> แต่ว่าคือ เอ่อเขาเรียกว่าแต้มของเขาเนี่ยบังจออยู่นะหมายเลขสิบกับสิบห้านี่บังจอให้นะครับ ก็โอเคนะ พอไปได้นะครับ โอเค น่าจะเสมอกันสมันเกอร์ <laughs> โอเค เราก็ขึ้นตัวนี้ไป อาจารย์กินเราหลบนะฮะ อาจารย์มาตรงนี้เราก็ต่อเลยนะครับ ตัดเสมอทันทีเนาะ ไม่คุยแยะ ไม่คุยแยะนะครับ จริงๆ เดี๋ยวมาดูนิดนิดนึงนะครับ ย้อนกลับมานิดนึงเนาะ ตรงนี้เราเข้าฮอตปั๊บ นี่ถ้าเราฝืนเล่นได้นะเนี่ย ดูทรงนะครับเนี่ย ไปสิบเก้าเนี่ย มัน เออเนาะน่าจะ น่าจะได้เปรียบนะแต้มนี้ คือถ้าเราเอาฮอตของเราหมายเลขสองลงไปอยู่หมายเลขยี่สิบนี่เรา มันน่าจะได้เปรียบนิดนึงนะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ตรงนี้นะ ถ้าเอาสองไปยี่สิบนี่มันน่าจะได้เปรียบมานะครับ นิดนึงนะ หรือเปล่า เอาเป็นว่าแต้มนี้ตัดเสมอเลย เพราะว่ากระดานแรก <laughs> มีตั้งแปดกระดานนะครับ เดี๋ยวจะยาวไปนะครับ โอเค สวยงามครับ แต้มนี้ก็เสมอกันครับมาต่อกันด้วยกระดานที่สองกันครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับ กระดานที่สอง ผมยังไม่เปิดเป็นกองโจร ผมจะเล่นแต้มอื่นบ้างนะครับ กองโจรนี้เราก็พอเล่นได้แล้วนะครับ อาจารย์ขึ้นเป็น เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นอีปุ้มนะฮะ <laughs> โอเคครับ ผมว่าน่าจะเสมอได้นะแต้มนี้ผมก็ลองขึ้นไปนะครับ เออ ตึงพอสมควรนะฮะ แต้มนี้ ข้าวกินจานให้กินแล้วก็ต่อฮอตตุยเลยนะครับแต้มนี้ เออ มันก็ตึงพอสมควรนะครับ ตอนนี้สี่ต่อสี่นะครับ หลบนะฮะ แล้วก็เข้าฮอต เราก็เข้าอีกตัวหนึ่งเนาะ <laughs> สนุกอะแต้มนี้น่าจะ น่าจะ น่าจะลำบากแล้วนะครับ ขังตัวเองนะฮะอาจารย์ เออ ให้มันได้อย่างนี้ <laughs> หลบกินนะฮะ อาจารย์ก็ต้องขังตัวเองแล้วก็ยอมแพ้ไปนะครับ <laughs> โอเค เรียบร้อยเลยนะครับ แม่สวยงามครับ ไปดูกันด้านที่สามกันครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ เล่นกันเลย ก็ อาจารย์ขึ้นเป็น ผมก็กำลังจะหัดไอ้แต้มอีแม่นะฮะ <laughs> แต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อาจารย์เขาต่อลงมานะครับ ทำให้ติดรูปนี้นะครับ เราก็ต่อขึ้นไปนะครับ ลงมา คือแต้มนี้เราผสมอีแมะกับกองโจรเข้าไปด้วยกันเนาะ คือเวลามีเยอะแยะเราก็เลยแบบ เออ คิดแต้มแปลกๆนะฮะ แต่ถ้าเล่นจริงๆออนไลน์แบบเอาคะแนนกันจริงๆนี่ไม่น่าไหวนะ เล่นแบบนี้นะครับ <laughs> คือต้องคิดพลางแล้วก็เล่นพลางนี่มันไม่ไหว โอ้ ตรงนี้ก็เสมอได้ไหม มาดูกันครับ โอ้ ตรงนี้แพ้นะครับ <laughs> แต้มนี้ไม่ไหวครับ ฝืนไม่ไหวครับ โอเค กระดานที่สามแพ้นะครับ ไปดูกระดานที่สี่กันเพื่อนๆ ไปกันเลย โอเค เราเปิดเป็นส่งดาวไว้ก่อนเนาะ อาจารย์น่าจะเล่นเป็นอีปุ่มนั่นแหละ คือตรงนี้เราเดาว่าน่าจะเป็นอีปุ่มกับมาตรฐาน ซึ่งอาจารย์เขาเล่นเป็นอีปุ่มนะฮะ ซึ่งก็ผมก็พอรับได้นะครับ อีปุ่ม ไม่ถึงกับแพ้นะครับ อาจารย์เส้นตรงนี้นี่โอกาสเสมอสูงนะฮะ ก็ต้องดูว่าใครจะคมกว่าใครนะครับ <laughs> โอเคมาดูกันนะฮะ ตรงนี้จานขึ้นแบบนี้เราลำบากแล้วนะครับ โอ้ไปสู้ชีวิตครับ <laughs> คือเรามีเบี้ยเยอะกว่าอาจารย์นิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้เราแบบ เออเขาเรียกว่าเล่นได้ฝืนได้นะครับ อาจารย์ต่อ อาจารย์ไม่มีวิธีเล่นก็เลยต่อแบบงงๆ <laughs> โอเค สวยงามครับ เมื่อกี้จานเล่นอีปุ้มไปแล้วนะครับ ก็แบบงงๆอยู่นะว่าชนะได้ไงเนาะ ลูกนั้นเราเสียเปรียบนะครับ โอเค มาถึงกระดานที่ห้านะครับ <laughs> มาถึงกระดานที่ห้าจานจะเล่นเป็น เป็น คือเราพยายามไม่เปิดเป็นกองโจรนะ เพราะว่าเราเล่นจนบ่อยแล้ว เรามาซ้อมก็ต้องเล่นแปลกๆมั่งนะฮะ เนี่ย แปลกเลยนะอาจารย์ ทีแรก ทีแรกก็ไม่น่าคิดนะ คิด คิดไม่ออกนะว่าจะชนะยังไงเนาะ คือเนี่ยดูทรงแปลกๆนะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมทรงแบบนี้ ผมก็ไม่เคยเห็นนะ อาจารย์เขาก็เดินแบบมั่วๆ คิดสดนะฮะ แต้มนี้ก็มันก็เลยออกแบบมั่วๆนะฮะ อ่ะ เดินต่อกันเลยครับ อาจารย์ขึ้นมาตรงนี้เราก็เข้ากินเลย รออะไรอ่ะ โอ้ย อาจารย์ขึ้นมาตรงนี้ ไป ตรงนี้อาจารย์โดนสอง หนีไม่รอดนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรจะเสียเราก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเขากินตัวเดียวเรากินตัวเดียวเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์เส้นไปแล้วรอบนึง <laughs> ก็เลยทำให้เบี้ยน้อยกว่า แล้วก็เข้าฮอตไม่ทันครับ โอเค เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์เข้าฮอตไม่ทันนะ มันก็เลยแบบน่าเสียดายนะอาจารย์แพ้ไปลูกนั้นนะครับ มาดูกระดานที่เท่าไหร่ละ กระดานที่เจ็ดแล้วมั้ง <laughs> ไป ตรงนี้อาจารย์ขึ้นเป็นสามตัวเรียง เจอสามตัวเรียงแล้ว งานนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะบอกตรงๆนะ สามตัวเรียงเจอสามตัวเรียง ปกติผมจะรับเป็น ถ้าเขาขึ้น ถ้าแน่ใจว่าอาจารย์เขาจะเล่นสามตัวเรียงนี่ผมจะขึ้นอีห้อยนะ ตามนี้ก็งงๆกันทั้งคู่แหละ <laughs> คือเรามาซ้อมกันเราไม่ได้คิดคะแนนอะไรมากมายนะครับ เราก็เลยแบบหาเล่นสนุกสนุกกันไปเนาะ แพ้มั่งชนะมั่งแล้วก็อย่าไปคิดเยอะนะครับ อยู่ที่จังหวะ อ่า โอเค ตรงนี้ก็แพ้ตามระเบียบครับ <laughs> โอเค สวยงามครับแม่ โอเค แพ้ไปครับแม่โอเค กระดานที่เจ็ดเราแพ้ไป นี่กระดานเอ้ย เมื่อกี้กระดานที่หกแพ้ไปนะครับ เนี่ย กระดานที่เจ็ดนะครับ ไปกันเลยครับ กระดานที่เจ็ด <laughs> อาจารย์คะแนนเยอะกว่าผมนะฮะ น่า กระดานนี้น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าดูทรงแล้วผมรับไอ้ตัดหน้าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเป็นตัดข้างนี่โอเคนะครับ ผมพอจะหาเสมอได้เนาะไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเล่นกันยังไงเนาะ ติดรูปแพ้เฉยเลยนะครับ อ่าเนี่ย จริงๆน่าจะเป็น เอ่อ สิบสี่ สิบเก้าไหม ยี่สิบสี่ สิบเก้านะ ถึงจะ ถึงจะเสมอ <laughs> ตรงนี้ก็แพ้แล้วนะครับ รู้ชะตาเลยแหละ <laughs> โอเค ไปกันเลยครับ แต้มนี้ก็รอนะฮะ <laughs> รอเวลาแพ้นะครับโอเค มาดูกระดานสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ <laughs> ก็เป็นแต้มแปลกๆนะครับ เพราะว่า เราซ้อมกับเพื่อนเราคิดอะไรมากใช่ไหม ผมก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นกองโจรนะ ขึ้นทรงดาวนะเห็นไหมผมซึ่งขึ้นทรงดาวไว้ก่อน คือไม่ได้จะเล่นจะซ้อมกองกองโจรคือซ้อมอะไรก็ได้มั่วๆเอานะฮะ <laughs> อาจารย์ก็มั่วเหมือนกันนะ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ตั้งทรงอะไรมากนะครับ เบื้องต้นก็ไข่กระป๋อมหรือว่าเขาเรียกอะไรเนี่ย แบบนี้เขาย่อมานะกลัวเราตัดหน้าแล้วก็ขึ้นสูงตัวนี้ค้ำไว้นะ ซึ่งถ้าขึ้นแบบนี้นี่ผมวางแผนไว้ว่าถ้าน่าจะเป็นสามตัวเรียงนะถ้าทรงแบบนี้เนี่ยผมก็เตรียมละ เตรียมตั้งเขียงนะ <laughs> แล้วก็พิมพ์ส่งอาจารย์ไปเขาบอกว่าเออตั้งแบบ ย่อสั้นย่อย่อ เอ่อย่อสั้นแบบนี้ระวังแพ้ผมก็บอกว่าระวังโจรขึ้นหลังบ้านนะเว้ย <laughs> สนุกสนุกก็เพื่อนกันเนาะ เออ เขาก็มาเนี่ยนี่เห็นไหมเราก็ตั้งตั้งกระบวนไว้ เป็นโจรละ ซึ่งโจรแบบนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเนาะแต้มนี้นะครับเดี๋ยวจะสักครู่หนึ่งนะครับ เอ่อ ตรงนี้นะครับก็ตั้งเป็นไข่กระป๋อม ฝั่งเขานี่ก็เป็นกันไกลนะฮะ เราก็ไม่เคยเจอนะ <laughs> ผมก็ คือเวลาเล่นกับเพื่อนเราก็ตั้งเวลาเยอะๆนะให้คิดให้คิดคิดตามไปด้วยนะครับก็จะได้มีเวลาคิดนะฮะ มันก็เลยเกิดแต้มสวยๆผมก็ขึ้นแบบนี้แหละไม่รู้ว่าถูกผิดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ มัวๆไว้ก่อน โอเคจานขึ้นตรงนี้ ผมก็ไปละ <laughs> โจรเต็มรูปแบบละ อาจารย์ลงมาตรงนี้นะครับ <laughs> ผมก็ขึ้นตรงนี้ คือไม่มีแต้มเล่นนะนั่นเราเราก็ดูจากทรงแล้วเออ ถ้าไม่ขึ้นตรงนี้ก็แพ้แล้วแหละ <laughs> ถ้าต่อขึ้นไปนี่แพ้เลยนะครับก็เห็นเห็นภาพแล้วแหละว่าต่อขึ้นไปเนี่ยหกไปสิบนี่แพ้เลยนะครับก็เลยแบบขึ้นมาตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วอาจารย์ก็ เข้ากิน <laughs> ก็เลยโดนกดสองซะงั้นนะครับ กดสองโซเดมาคอมเลยนะครับอาจารย์ติดกินนะกินสองผมก็กินสามก็จบเลยนะครับตามนี้สวยงามครับขอบคุณครับ อี พี นี้ก็ยาวนิดนึงนะเล่นไปแปดกระดานนะครับแล้วก็วิเคราะห์นิดหน่อยนะครับ โอเคขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ